พระธรรมที่ สั้นที่สุดนะครับ2ยอห์น นะครับมีแค่1บทมี13ข้อนะครับในหัวข้อ ยึดมั่นในความจริง เปี่ยมไปด้วยความรักนะครับจะยึดมั่นในความจริงการยึดมั่นในความจริงคืออะไร แล้วก็จะยึดมั่นในความจริงแล้วก็เปี่ยมด้วยความรักได้อย่างไร เราจะมาดูด้วยกันครับ พี่น้องครับอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับเราอ่านทุกวันวันละบทแล้วก็เรียนรู้ใคร่ครวญแล้วก็เอาไปทำด้วยกันนะครับวันนี้เป็นพระธรรมที่ เรา มา ขึ้นเล่มใหม่นะครับ จุดประสงค์ของพระธรรม2ยอห์นนะครับ2ยอห์นก็เป็นพระธรรมที่ อัครทูตยอห์นเนี่ยเป็นคนบันทึกถ้อยคำที่มาจากพระเจ้านะครับจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ เน้นพื้นฐานในการติดตามพระคริสต์คือความจริงแล้วก็ความรักนะครับแล้วก็เพื่อเตือนใจให้ระวังผู้สอนเท็จนะครับ เขียนถึง สุภาพสตรีที่ทรงเลือกไว้นะครับนะและบุตรทั้งหลายของนางซึ่งเป็นไว้ได้ว่าอาจจะหมายถึงคริสตจักรท้องถิ่นแล้วก็ผู้เชื่อ ในคริสตจักรท้องถิ่นในช่วงเวลาที่ เขียนก็ประมาณช่วงเดียวกันกับพระธรรม1ยอห์นนะครับคือประมาณปีคศ90เขียนขึ้นที่เมืองเอเฟซัสนะครับ เรามาดูเบื้องหลังนิดหนึ่งนะครับ เบื้องหลังของพระธรรมเล่มนี้ก็คือเห็นได้ชัดว่าสตรีผู้นี้กับครอบครัวเนี่ยมี ส่วนร่วมในคริสตจักรที่ยอห์นกำลังดูแลอยู่นั้น พวกเขาจึงสนิทสนมกับอัครทูตยอห์น แล้วก็อัครทูตยอห์นได้เตือนเธอให้ระวังผู้สอนเท็จซึ่งปะปนอยู่ในคริสตจักร นะครับข้อพระคัมภีร์หลักก็คือ ความรักคือการที่เราดำเนินชีวิตตามบัญญัติของพระองค์ด้วยความเชื่อฟังตามที่ท่านได้ยินมาแล้วตั้งแต่ต้นบัญญัติของพระองค์นั้นคือให้ดำเนินชีวิตในความรักนะครับ พระธรรม2ยอห์นนะครับพี่น้องครับ ได้ อัครทูตยอห์นเนี่ยได้เขียนถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเชื่อก็คือเพื่อให้ผู้เชื่อเนี่ยแยกแยะความจริงของคริสเตียนออกจากความเท็จได้นะครับเขาเน้นพื้นฐานความเชื่อเพื่อให้เรามั่นใจในความเชื่อของเราในโลกที่มืดมนพระเจ้าทรงเป็นความสว่างในโลกที่เย็นชาพระองค์ทรง นำความรักความอบอุ่น มาให้กับโลกซึ่งกำลังจะตายพระองค์ทรง นำชีวิตเข้ามาเพื่อ เรา เมื่อเราเนี่ยขาดความมั่นใจ ความจริงเหล่านี้ก็ได้ตอกย้ำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นนะครับ เราจะมาอ่านกันนะครับ ใน ตั้งแต่ข้อที่1นะครับไปจนถึงข้อที่13จากข้าพเจ้า ผู้ปกครองเรียนท่านสุภาพสตรีที่ทรงเลือกไว้ และลูกๆของท่านผู้ซึ่งข้าพเจ้ารักอย่างแท้จริงและไม่ใช่แต่ข้าพเจ้าเท่านั้นทุกคนที่รู้ความจริงก็รักด้วย ทั้งนี้เพราะความจริงที่อยู่ในเราและจะดำรงอยู่กับเราชั่วนิรันดร์ พระคุณพระเมตตาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดา และจากพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ ขออภัยพระบุตรของพระบิดา จะดำรงอยู่กับเราในความจริงและในความรัก ข้าพเจ้าชื่นชมยินดีอย่างยิ่งที่พบว่าลูกของท่านบางคนดำเนินชีวิตตามความจริงตรงตามที่เราได้รับพระบัญชาจากพระบิดา ท่านสุภาพสตรีที่รัก เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่าน ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเขียนบัญญัติใหม่ถึงท่าน แต่เป็นบัญญัติที่เรามีอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มแรก นั่นก็คือให้เรารักกันและกัน และความรักนั้นก็คือการที่เราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรก จงประพฤติตามนั้น เพราะว่ามีผู้ล่อลวงจำนวนมากออกมาในโลก เป็นพวกที่ไม่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเป็นมนุษย์ คนประเภทนั้นแหละเป็นผู้ล่อลวงและเป็นศัตรูของพระคริสต์ จงระวังตัวให้ดีเพื่อว่าพวกท่านจะไม่สูญเสียสิ่งที่ท่านทำมาแล้ว แต่จะได้รับบำเหน็จเต็มที่ ผู้ที่ล่วงเกินและไม่อยู่ในคำสั่งสอนของพระคริสต์ก็ไม่มีพระเจ้า ผู้ที่อยู่ในคำสั่งสอนของพระคริสต์มีทั้งพระบิดาและพระบุตร ถ้าใคร มาหาท่านและไม่นำคำสั่งสอนนี้มาด้วย อย่ารับเขาไว้ในบ้านและอย่าทักทายเขาเลย เพราะว่าผู้ที่ทักทายเขา ก็มีส่วนร่วมในการทำชั่วของเขา ข้าพเจ้ายังมีอีกหลายเรื่องที่จะเขียนถึงพวกท่านแต่ไม่อยากใช้กระดาษและน้ำหมึกเขียนข้าพเจ้า หวังว่าจะมาหาท่านและพูดคุยกับท่านเอง เพื่อความชื่นชมยินดีของเราจะได้เต็มเปี่ยม ลูกๆของน้องสาว ที่ได้ทรงเลือกไว้ก็ฝากคำทักทาย มาอย่างท่าน ขอบพระคุณพระเจ้าเป็นพระธรรมที่สั้นๆนะครับแต่มีข้อคิดหนุนใจเราอย่างมากนะครับ พระธรรมของพระเจ้าทำให้เราได้เห็นถึง สุภาพสตรีนะครับโดย การเขียนการบันทึก ถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า อาจจะเป็นสุภาพสตรีจริงๆก็ได้ แต่เมื่อเราอ่านไปถึงพระธรรมวิวรณ์เนี่ยนะซึ่งเป็นพระธรรมที่อัครทูตยอห์นได้บันทึกสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยเป็นคำพยากรณ์ที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับ อัครทูตยอห์นแล้วก็มาถึงพวกเราเนี่ย อัครทูตยอห์นก็ได้พูดถึงสตรี เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สตรีที่พระธรรมวิวรณ์เนี่ยหมายถึงคริสตจักรนะครับพี่น้องครับถ้าหากว่าสตรีในที่นี้ พระธรรม2ยอห์นเนี่ยกำลังเล็งถึง สตรีด้วยแล้วก็เล็งถึงคริสตจักรของพระเจ้าด้วยนะครับเรา ก็จะได้ข้อคิดหนุนใจในเรื่องของการเป็นคริสตจักรที่ พระเจ้าทรง ประสงค์ให้เป็นคริสตจักรที่ ยึดมั่นในความจริงแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความรักเอเมนไหมครับคริสตจักรที่ยึดมั่นในความจริง แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความรักนั้นนะครับผมก็เอามาสรุปเป็น ข้อๆนะครับบางประการพอคร่าวๆให้กับพี่น้องได้รับการ ได้รับข้อคิดในการที่จะ ดำเนินอยู่ใน ความจริงแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยความรักนั่นคือประการแรก คือคริสตจักรที่ดำเนินชีวิตตามความจริง ในข้อที่4บอกว่าข้าพเจ้าชื่นชมอย่างยิ่งที่ พบว่าลูกของท่านบางคนดำเนินชีวิตตามความจริง ตามความจริงที่มาจากพระเจ้าพระบิดาตามความจริงที่พระเจ้าเปิดเผยสำแดงพี่น้องครับความจริงนี้เราพบได้ในพระเยซูคริสต์เราพบได้ใน พระคัมภีร์ พระวจนะคำของพระองค์ เราพบได้ จาก แหล่งที่มาจากพระเจ้าเท่านั้นพี่น้องครับ ฉะนั้น ความจริงก็คือเรา เกิดมาในธรรมชาติบาปแล้วก็ เราพ่ายแพ้ต่อบาป แล้วก็ในโลกใบนี้อยู่ภายใต้การ ครอบครองของซาตานวิญญาณชั่วฉะนั้นมนุษย์จึงไม่สามารถที่จะเอาชนะบาปได้ด้วยกำลังอันจำกัดของตัวเอง ความจริงก็คือเราเป็นคนบาปความจริงคือพระเยซูคริสต์ทรง สำแดงความรักของพระเจ้า พระองค์ทรงลงมาทุกข์ตรึงที่กางเขน เพื่อให้ เรา นะเพื่อช่วยเราเพื่อ ไถ่โทษบาปให้กับเราเพื่อปลดปล่อยกับเราเพื่อชำระหนี้บาปให้กับเรานี่คือความจริงที่มาในพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับเรายึดในความจริงนี้ว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระองค์ลงมาเป็นมนุษย์ที่บริสุทธิ์เป็นมนุษย์ที่ยอมพลีพระชนพลีชีพของตัวเองเนี่ยเพื่อเป็นเครื่องบูชา ไถ่บาปให้กับคนทั้งโลก พี่น้องครับนี่คือความจริงนะใน เวลานั้นมีผู้สอนที่ นำเอา หลักข้อเชื่อเนี่ยผิดเพี้ยนไปนะเป็นความเชื่อที่เทียมเท็จก็คือเขาบอกว่าพระเยซูไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ พระเยซูไม่ได้เป็นมนุษย์ นะคำสอนแบบนี้ก็ทำให้ พี่น้องผู้เชื่อในเวลานั้นเนี่ยเกิดความสับสน ในเวลานี้ก็มี คำสอนเท็จคำสอนที่ผิดเพี้ยนเนี่ยออกไปเยอะแยะมากมายพี่น้องครับ ข่าวประเสริฐความจริงของพระเจ้าที่มาถึงมนุษยชาติไม่ได้ เป็นข่าวประเสริฐเพื่อ ความเจริญรุ่งเรืองนะข่าวประเสริฐก็คือเพื่อชีวิตนิรันดร์เพื่อการได้หลุดพ้นจาก อำนาจบาป นะไม่ได้เป็นข่าวประเสริฐเพื่อให้คน มั่งคั่งร่ำรวยเงินทองนะเราพบว่านะแม้แต่อาจารย์เปาโลซึ่งเป็นคนที่มีกิจการมีอาชีพนะแต่อาจารย์เปาโลก็ ทิ้งทั้งหมดที่เป็นอาชีพการงานแล้วก็ถวายตัวรับใช้พระเจ้าประกาศเรื่องราวของพระองค์แล้วก็เผชิญกับการข่มเหงการโจมตีเผชิญกับ สารพัดเลย นะแต่อาจารย์เปาโลบอกว่านี่แหละคือข่าวประเสริฐที่จะต้องประกาศแล้วก็แบ่งปันออกไป พี่น้องครับไม่ได้หมายความว่าการที่เรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเราจะเป็นคนยากจนเป็นคนลำบากเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานไม่ใช่ สิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยกับเราในความจริงในพระวจนะคำของพระองค์ก็คือ ใครก็ตามที่แสวงหา แผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์พระองค์จะประทานสิ่งที่จำเป็นพระเจ้าจะไม่ให้ธุรกิจของผู้ที่เชื่อในพระองค์นั้นล้มเหลว จะทำให้สำเร็จเห็นไหมครับพระองค์จะไม่ให้คนที่ถวายตัวรับใช้พระเจ้านั้นขาดปัจจัยในการใช้ชีวิตการดำรงชีพพระองค์จะจัดเตรียมแล้วก็นำพานี่คือความจริงพี่น้องครับ คนที่ยึดมั่นในความจริง เขาจะดำเนินชีวิตอยู่ในความจริงนี้ ยอมรับว่ามีข้อจำกัดยอมรับว่าพระเจ้ามีฤทธิเดชมีฤทธิอำนาจที่จะช่วยแล้วก็ประทานสิ่งต่างๆแล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตของเขาได้นะครับ นี่คือคริสตจักรที่ดำเนินชีวิตในความจริงแล้วก็ประการต่อมาก็คือคริสตจักรที่มีความรักกันและกันนะครับ สุภาพสตรีที่รักเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าเขียนบัญญัติใหม่ นะก็คือเป็นบัญญัติดั้งเดิมแหละอยู่ในพันธสัญญาเดิมในเวเลนิตินะก็มีเรื่องของความรักให้รักกันและกัน แล้วก็บัญญัตินี้ นะมีอยู่แล้วตั้งแต่เริ่มแรกนั่นคือให้รักกันและกันแล้วก็คริสตจักรในปัจจุบันพี่น้องครับ ดั้งเดิมมีอยู่แล้วที่พระเจ้าสร้างเรามาเพื่อที่จะให้เรารักกันแต่ซาตานวิญญาณชั่วทำให้ ความรักนั้นนะถูกทำลายไปแล้วกลายเป็นความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่ได้นะการเอารัดเอาเปรียบกันแต่ในวันนี้พระเยซูคริสต์มาเพื่อที่จะให้ความรักนั้นสมบูรณ์มาอีกครั้งหนึ่งความรักนั้นได้มา ได้อยู่ในผู้เชื่ออยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับคริสตจักรที่ ยึดมั่นในความจริง แล้วก็เปี่ยมด้วยความรักเขาจะมีความรักกันและกันพี่น้องครับเราขอบพระคุณพระเจ้าที่สมาชิกพี่น้องของเราในคริสตจักรรักกันและกันเอเมนนะครับแบ่งปันให้แก่กันและกันเอเมนแล้วก็ไม่เพียงแค่คริสตจักรท้องถิ่นเท่านั้นคริสตจักรทุกที่ทุกแห่งก็รักกันและกันนี่คือสิ่งที่ เป็น สัญญาณเป็นหมายสำคัญหรือสิ่งที่แสดงออกในคริสตจักรที่ เปี่ยมโดยความรักนะครับ ประการต่อมานะครับคริสตจักรที่เปี่ยม ยึดมั่นในความจริงและเปี่ยมด้วยความรักก็คือคริสตจักรที่ไม่ ต้อนรับผู้สอนเท็จและก็คำสอนเท็จของผู้ สอนผิดเพี้ยนเทียมเท็จเหล่านั้นนะครับนะ ในข้อที่7เพราะว่ามีผู้ล่อลวงจำนวนมากออกมาในโลกเป็นพวกที่ไม่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาเป็นมนุษย์นี่ เป็น คำสอนที่แปลกออกไปผิดเพี้ยนออกไปนะเป็นคำสอนเทียมเท็จนะเขาไม่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นมนุษย์นะ คนประเภทนั้นแหละเป็นผู้ล่อลวงและเป็นศัตรูของพระคริสต์ นะ และในข้อที่10ถ้าใครมาหาท่านและนำคำสั่งสอนนี้มาด้วยอย่ารับเขาไว้ในบ้านและอย่าทักทาย เขาเลย นะ คำสอนแปลกๆผิดเพี้ยนทั้งหลายเวลานี้มีอยู่เยอะมากพี่น้องครับฉะนั้นคริสตจักรที่เปี่ยมด้วยความจริงเขาจะรู้ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความเท็จการหลอกลวงที่มาจากซาตานวิญญาณชั่วที่ใช้ คนของพระเจ้านะครับ เป็นเครื่องมือนะอัตตาหรือตัวตนนะ คนที่ต้องการการยอมรับต้องการการเคารพนับถือต้องการชื่อเสียงกิตติยศเขาก็จะยกตัวนะไม่ได้ยกพระเจ้า นะและในที่สุดคำสั่งสอนอะไรแปลกๆที่เขา เอามาคิดเอามาวิเคราะห์แล้วก็เอามาเป็นคำสอนของเขาก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้ในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตเราต้องระมัดระวังนะครับ คริสตจักรที่ไม่ต้อนรับผู้สอนเท็จนะ ดูเหมือนจะ ไม่สุภาพเท่าไหร่นะเมื่อมีคนแปลกหน้ามีคนมาที่บ้านแล้วเราไม่ต้อนรับเขาพี่น้องครับ แต่ ในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ ถ้าเป็นผู้สอนเทียมเท็จผู้สอนแปลกเราจะไม่ต้อนรับพี่น้องครับ ผมก็เคยเจอคนเหล่านี้นะเข้ามาที่คริสตจักรแล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะ พักเพื่อที่จะ ใช้คริสตจักรนะเราก็ต้องปฏิเสธนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นอะไรที่ดูเหมือนไม่สุภาพเท่าไหร่แต่เราก็ต้องปฏิเสธเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คริสตจักรรับเอาคำสอนที่แปลกแยกเหล่านี้ออกไปนะ แล้วก็ไม่ ถ้าหากว่าในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยเพียงแค่ ทักทายนะนำเข้ามาเนี่ยเพราะว่าผู้ที่ทักทายเขาก็มีส่วนร่วมในการทำชั่วกับเขา ในการทำชั่วของเขาพี่น้องครับแค่เราต้อนรับนะพี่น้องต้องระมัดระวังนะในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตนะใน Facebook นะมีคนที่สอนผิดเพี้ยนแปลกๆเนี่ยมาขอเป็นเพื่อนกับเรา นะ ผมก็เจอนะก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเราก็รับนะเห็นว่าเขา มีโปรไฟล์ที่เป็นคริสเตียนมีข้อพระคัมภีร์เราก็รับเป็นเพื่อนนะที่ไหนได้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเป็นพวกผู้สอนเท็จ เป็นผู้สอนผิดเพี้ยนไปนะครับแล้วก็เมื่อคนที่เป็นเพื่อนกับผม นะเห็น เพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนของผมด้วย คนสอนเท็จคนนี้เป็นเพื่อนของผมด้วยเขาก็เข้าใจว่าผมเป็นคนที่ ให้เครดิตหรือก็ร่วมในความเชื่อกับเขาก็รับเป็นเพื่อนพี่น้องครับการที่เป็นแบบนี้เรา ไปมีส่วนร่วมกับคำสอนของพวกเขาโดยไม่รู้ตัวดังนั้นเราต้องระมัดระวังเวลานี้นะครับใครจะขอเป็นเพื่อนใน Facebook ในโซเชียลนะครับต้องระมัดระวังแล้วก็เช็คประวัติดูโปรไฟล์เขาให้ดีว่าเขาไปเกี่ยวข้อง กับพวกผู้สอนเทียมเท็จไหมนะก่อนที่จะรับต้องตรวจสอบต้องเช็คให้ดีไม่เช่นนั้นเราจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับคำสอนเท็จโดยไม่รู้ตัวแล้วก็คำสอนเท็จเหล่านี้มันจะแพร่ไปในอินเทอร์เน็ตในโซเชียลในสังคมออนไลน์เนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวดังนั้น เราจะไม่ต้อนรับคำสอนเท็จแล้วก็ ผู้สอนเท็จแล้วก็คำสอนของเขานะครับพี่น้องครับสุดท้ายประการ ที่จะหนุนใจพี่น้องนะครับก็คือคริสตจักรที่มีพระคุณพระเมตตาแล้วก็สันติสุขคริสตจักรที่รับความจริงนะยึดมั่นในความจริงแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยความรักจะเป็นคริสตจักรที่ เต็มไปด้วยพระคุณเต็มไปด้วยพระเมตตาแล้วก็มีสันติสุขนะครับ ข้อที่3บอกว่าพระคุณพระเมตตาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาและจากพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระบิดาจะดำรงอยู่กับเราในความจริงและในความรักเรายึดมั่นในความจริงเปี่ยมด้วยความรักสันติสุขก็จะมีอยู่ในชีวิตของเราพี่น้องครับเมื่อเรายอมรับความจริงว่าเป็นแบบนี้นะ เราก็ไม่กลัว เราก็มีสันติสุขเราก็มีความชื่นชมยินดีนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปหลบๆซ่อนๆเลยไม่ต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะเขาจะรู้ความจริงไหมเนาะเพราะว่าเราพูดความเท็จออกไปเราพูดในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงออกไป เราก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวพูดคุยกันครั้งต่อไปเราก็ต้องหาเหตุหาผลว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงว่าให้เขาเชื่อว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเป็นความจริงก็ไม่มีสันติสุขถ้าเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเรายึดความจริงพูดความจริงออกไปนะครับเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ เราก็ไม่ต้องไปหาเหตุหาผลหาข้อแก้ไขหรืออะไรต่างๆเพื่อที่จะพูด ต่อไปก็ความจริงก็คือความจริงนะครับชีวิตของเราจะมีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีพี่น้องครับนี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าให้ข้อคิดกับเราในเช้าวันนี้นะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าจะยึดมั่นในความจริงตลอดไปได้อย่างไรพี่น้องครับ มีการล่อลวงการทดลองต่างๆระหว่างทางเดินชีวิตติดตามพระเยซูของเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าเราพึ่งกำลังเรี่ยวแรงอันจำกัดของความเป็นมนุษย์การยึดมั่นในความจริงก็อาจจะไม่ตลอดรอดฝั่งแต่ถ้าเราพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราในการยึดความจริงนี้ ผมเชื่อว่า ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้ยึดมั่นในความจริงตลอดรอดฝั่ง อย่างแน่นอนเอเมนไหมครับจะเปี่ยมด้วยความรักอยู่เสมอได้อย่างไรพี่น้องครับนะ เช่นเดียวกัน เราไม่สามารถที่จะเอาความรักแบบมนุษย์ซึ่งเป็นความรักที่ ไม่สมบูรณ์นะ มา แสดงความรักนั้นออกไปเพราะว่ามันจะไม่ตลอดรอดฝั่งถ้าเกิดว่าเรารักเพื่อนของเรา ด้วยความรักของความเป็นมนุษย์ที่ขณะที่เขาดีกับเราเขาโอสนิทสนมกับเราเขาโอเคกับเราเราก็รักเขาได้นะแต่วันหนึ่งเมื่อเพื่อนของเราอาจจะมีบางอย่างทำให้เขามีท่าทีเปลี่ยนไปมี ความรักของต่อเราเนี่ยเปลี่ยนไป ความรักแบบมนุษย์ของเราที่เราให้กับเขาอาจจะนะไม่เหมือนเดิมแล้วนะจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ถ้าเรามีความรักที่มาจากพระเจ้าพี่น้องครับถึงแม้ว่าเพื่อนของเราอาจจะขัดเคืองกับเราอาจจะขัดแย้งกับเราอาจจะไม่โอเคกับเราแต่เรายังรักเขาได้เอเมนไหมครับ สมาชิกพี่น้องของเราในคริสตจักรก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็พึ่งในพระองค์ในการแสดงความรักของพระองค์ออกไปความรักนั้นจะรักพี่น้องของเราทุกคนทุกประเภทได้ แบบเสมอต้นเสมอปลายนะครับฉะนั้นพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็นำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนำชีวิตของเราประการ ต่อมาก็คือคำถามต่อมาคือจะแบ่งปันหนุนใจให้คนรอบข้าง ให้มายึดมั่นในความจริงแล้วก็เปี่ยมด้วยความรักได้อย่างไรพี่น้องครับเราต้องการให้พี่น้องของเราเพื่อนของเราได้มายึดมั่นในความจริงนะฮะเราไม่ต้องการให้คนรอบข้างเราถูกโจมตีด้วย คำโกหกของซาตานวิญญาณชั่ว นะถูกผูกมัดด้วยการหลอกลวงเอเมนนะครับเราต้องการให้มาอยู่ในความจริงดังนั้นเราก็ต้องยึดมั่นในความจริงเป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างเมื่อเขาเห็น ตัวอย่าง ในชีวิตของเราแล้วนะครับเขาก็จะ มีจิตใจที่เข้าหาแล้วก็ต้องการที่จะรับความจริงนะครับเช่นเดียวกันนะเมื่อเรามีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความรักเขาก็จะมา หาพระเจ้าที่ เป็นพระเจ้าแห่งความรักของเรานะครับฉะนั้นชีวิตของเราสำคัญที่สุดไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่ในครอบครัวของเราอยู่ในที่ทำงานอยู่ในโรงเรียน อยู่ในชุมชนหมู่บ้านของเราขอให้เราได้สำแดง ชีวิตที่ยึดมั่นในความจริง แล้วก็ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความรักให้คนรอบข้างได้เห็นเอเมนไหมครับเราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตามด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิต ในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะเป็นผู้หนึ่งที่ ยึดมั่นในความจริงแล้วก็เปี่ยมด้วยความรักเสมอพระองค์เจ้าค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะถึงแม้ว่าความจริงบางเรื่องบางประการจะทำให้เรา มี ความเจ็บปวดหรือมีการต่อสู้มีการเอาชนะพระองค์เจ้าค่ะแต่เราจะ เอาชนะแล้วก็ยอมที่จะ แตกหักกับความเท็จสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหล่านั้นพระองค์เจ้าค่ะข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าค่ะถ้าไม่มีพระองค์เราไม่สามารถที่จะยึดความจริงแล้วก็เปี่ยมด้วยความรักได้ ตลอดชีวิตของเราเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป